สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูกบเจ้า วันนี้เฮาจะมายำกบกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นวัตถุดิบหลักของเฮาเลยนะเจ้านี่นะ กบนี่เฮาเอาไปเผาเนาะ เอาเขี้ยวหยังมันออกเรียบร้อยแล้วเจ้านี่ เหมาะขนาดเลย วันนี้ได้มาสองตั๋วเด้อนะเจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป๋นผักตี้เฮาจะใส่เนาะ มีผักป้อม ต้นหอม แล้วก็ผักไฟนะเจ้าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป๋นนี่เจ้า วันนี้เฮายำนี่นะ เฮาใจ๊พริกลาบควายไห้ของเฮานะเจ้า ใผสนใจ๋นี่ทักข้อความเพจมาได้เลยนะเจ้า รอบจัดส่งล่าสุดนี่นะเจ้า วันตี้ 10 นี้เด้อ วันพรุ่งนี้นะ ใผสนใจ๋ทักมาได้เลย ตรงนี้นะเจ้าก็จะเป๋นหอมเนาะ หอมขาวกับฮากผักป้อมเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาไปคั่วไปจ่าวกับพริกลาบหอมๆ ของเฮานะเจ้า ไปผ่อวิธีก๋านทำเลย นี่เจ้า ตั้งน้ำเนาะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับจะไคร้ แล้วก็เอากบของเฮาลงไปต้มเจ้า เดี๋ยวเฮาต้มแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะเอามาฉีกแหมกำเนาะ ปรุงรสไปเหียสักหน้อย อูมามิเจ้า แล้วก็รสดีใส่ลงไป ทิ้งไว้เลย กำนี้รอมันสุกเนาะ เฮาก็จะเอามันมาฉีกแหมกำเจ้า ว้าว นี่ เสร็จแล้วเด้อ ปิดแก๊สก่อนเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาอันกบของเฮาไปนี่ไปฉีกไปแกะก่อนเน่อ นี่ มา นี่เฮาก็มาฉีกมาแกะ อุ้ย ฮ้อน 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 เนี่ย หื้อมันเป๋นติน เป๋นติน มา ขั้นตอนต่อไปตั้งน้ำมัน แล้วก็เอาหอมขาวกับฮากผักป้อมเนาะ แล้วก็กะปิใส่ลงไปคั่วเจ้า นี่ ต่อไปใส่พริกลาบควายไห้เฮาเจ้าลงไปเลย สักสองจวก ผัดกับน้ำมัน หื้อมันหอมๆ หลังจากนั้นใส่กบของเฮาลงไปเลย เหยาะน้ำต้มหน่อยๆ เจ้า นี่ แล้วเฮาก็เอาน้ำตี้เฮาต้มกบตะกี้นะ ใส่ลงไปเลย เครื่องเจ้า ปรุงเครื่องแหมหน้อย อูมามิเจ้า รสดี รอหื้อมันสุกเจ้ากำนี้ มา สุกแล้ว สุกแล้ว ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ผักไฟ หอมป้อมเปอ ผักป้อมต้นหอม ใส่แล้วหอมเหมาะขนาด ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วย มา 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 มาผ่อลอ มาผ่อลอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เมนูยำกบนะเจ้า ยำกบใส่พริกลาบควายไห้ของเฮานะเจ้า หอมกลิ่นสมุนไพรเหมาะขนาดเลยนะเจ้า ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า